สวัสดีค่ะ Welcome to Channel Uri in UK สำบายดีสุผู้สุคนนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่เมืองไทยแล้วก็พี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วโลกเลยนะจ๊ะเนาะบ่ได้พบบ่ได้พ้อกันโดนโดนเนาะค่ะเนาะเหตุการณ์บ้านเมืองซุมื้อนี้ก็คือเก่าค่ะ บ่พ้นเรื่องโควิดมื้อนี้อุ้มก็เลยจะมาอัปเดตสถานการณ์ของประเทศอังกฤษให้พี่น้องได้ฟังแล้วก็ มาอัปเดตเรื่องวัคซีนของอุ้มซึ่งอุ้มได้ฉีดเข็มที่2แล้วเนาะค่ะเนาะของโมเดอร์นาจะถ้าผู้ใดติดตามคลิปของอุ้มติดตาม YouTube ของอุ้มก็จะฮู้ว่าอุ้มฉีดมาแล้วอัปเดต ที่อุ้มฉีดเข็มแรกไปแล้วมีอาการแพ้แบบใดพอมาเข็มที่2ค่ะพี่น้องอู้อาการหนักสาหัสคือกันค่ะ สาหัสค่ะเข็มแรกถ้าผู้ใดเคยเบิ่งคลิปของอุ้มที่ผ่านมาแล้วก็จะฮู้ว่าอุ้มมีอาการแบบใดแต่ว่าอุ้มจะมา อธิบายคร่าวๆให้ฟังอีกครั้งนึงเนาะค่ะเนาะว่าเข็มแรกก็คือตอนที่อุ้มฉีดวันที่19เมษายนเนาะค่ะเนาะ19เมษายน อุ้มไปฉีดมื้อแรกก็คือ มีอาการปวดแขนธรรมดาค่ะมีอาการปวดแขนธรรมดามื้อต่อมาก็บ่เป็นหยังจน5มื้อหลังจากฉีดเข็มแรกมา5มื้อจังค่อยมีอาการค่ะอาการก็บ่ได้หลายค่ะอาการแค่นิดเดียวก็คือแขนบวมแดงจ้าแล้วก็คันๆๆแต่ว่าอาการปวดแขนบ่ค่อยหลายมีนิดเดียว จะปวดแค่มื้อแรกแล้วก็5มื้อต่อมาบวมแดงปวดแขนแล้ว บวมแดงแล้วก็คันบวม จ้าแล้วก็เป็นไข้มื้อนึงกินยาพารามื้อนึงมื้อที่2มาไอเจ็บคอกินฟ้าทะลายโจรก็หายจ้าอันนั้นก็คือผลข้างเคียงแค่นิดเดียวจ้ะนิดเดียวอีหลีนิดเดียวอีหลีจ้าเว้นระยะห่างมา3เดือนค่ะจากเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาอุ้มได้ฉีดวันที่10กรกฎาคมที่ผ่านมาเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วเนาะค่ะเนาะเป็นหยังอุ้มคือมาเฮ็ดคลิปซ่าเป็นหยังอุ้มคือเพิ่งมาจะมา เอามาอัปเดตเพราะว่าอุ้มให้เพื่อความแน่นอนเพื่อความแน่ใจก่อนว่าเจ้าของบ่แพ้อีหลีบ่ห่างบางคนห่างไปเป็นสัปดาห์บางคนห่างไปเป็นเดือนยังค่อยแพ้ก็มีค่ะนี่อุ้มห่างมาประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วอุ้มจังค่อยออกมาอัปเดตว่าเจ้าของบ่มีผลข้างเคียงอย่างแน่นอนที่สุดแล้วแต่ว่าที่เกิดผลข้างเคียงเลยก็คือมื้อแรกที่อุ้มไปฉีดวันที่10กรกฎาคม อุ้มไปฉีด5 โมงแลงค่ะพี่น้องอาการสาหัสมากเลย ฟังนะคะผู้ใดที่กำลังจะฉีดโมเดอร์นามีอาการแบบอุ้มมีวิธีแก้พร้อมคลิปนี้มีประโยชน์มากๆเลยก็คืออุ้มไปฉีดวันที่10 5 โมงแลงกลับมาบ้าน6 โมง พอทุ่มหนึ่งรู้สึกว่า จะง่วงนอนจ้ะอุ้มก็เลยกินยาพารา2เม็ดแต่ว่าหมอก็บอกแล้วว่ากลับบ้านไปปุ๊บให้เธอกินยาพาราเลย2เม็ดนี่อันนี้หมอบอกมาตอนที่ไปฉีดเนาะค่ะเนาะพอทุ่มหนึ่งอุ้มมีอาการง่วงนอนค่ะพี่น้องง่วงง่วงง่วงแล้วอาการปวดแขนกับปวด คือ เพิ่มขึ้นแล้วตุบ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 เพิ่มเพิ่มเพิ่ม ความปวดอ่ะมันรุนแรงขึ้นเนาะค่ะเนาะปวดหลายขึ้น <laughs> จักสิอธิบายจั่งใด <laughs> มันหลายขึ้นกว่าเก่าแบบปวดตุบๆเลยจ้ะ บัดนี้อุ้มก็เลยขึ้นไปนอนทุ่มหนึ่ง นอนได้ประมาณ3 ทุ่ม 2 ชั่วโมงนอน3 ทุ่มตื่นขึ้นมา มีอาการวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียน ครบสูตรเลยค่ะพี่น้อง แขนปวดแบบปวดแห้งปวดคักปวดแน่ลีค่ะปวดอย่างรุนแรงมากค่ะแขน ยกแขนบ่ขึ้นยกบ่ขึ้นเลยค่ะแขนนี่สิปวดปวดแห้งปวดหลายอีหลีจ้ะแล้วก็หายใจบ่ออกค่ะหายใจมันก็บ่ถึงกับแบบว่า หายใจบ่ออกถึงก็ต้องใส่ออกซิเจนบ่ถึงขนาดนั้นก็คือหายใจแบบว่ารวยรินไหมคะพี่น้องหายใจซื่อๆก็เมื่อยค่ะพี่น้อง มันหายใจบ่อิ่มท้องอ่ะมันหายใจไม่ทั่วท้องเข้าใจไหมภาษาไทยคือหายใจไม่ทั่วท้องภาษาอีสานก็ หายใจบ่อิ่ม นี่ค่ะมันหายใจบ่อิ่ม เมื่อยหายใจซื่อๆก็เมื่อย จ้ะบัดนี้นอนก็บ่ได้ต้องมานั่งค่ะพี่น้องนั่งนั่งจนฮอดประมาณเที่ยงคืน ก็กินยาอีก2 เม็ดจ้ะ ก็นอนได้ นอนได้จนฮอดเช้าตื่นเช้ามาพี่น้องเอ้ยมื้อที่สองอาการแบบว่าแย่กว่าเก่าอีกค่ะ ปวดแข้งปวดขาปวดไปหมดตัวนำขาน้ำแขนน้ำ ร่างกายมันคือจังร่างคือจังอ่อนแรงไปเลยค่ะกล้ามเนื้ออ่อนแรงคือมันยกแขนก็บ่ขึ้นยกขาก็บ่ขึ้นสิลุกก็บ่ขึ้นมันหมดเรี่ยวหมดแรงมันอ่อนแรงไปเลยค่ะพี่น้อง ส่วนอาการคลื่นไส้อาเจียนบ่มีแล้วค่ะบ่มีมีแต่ปวดปวดนำร่างกายปวดเข่ากระดูกค่ะพี่น้องปวดปวดปวดจักสิอธิบายความปวดแบบใดมันปวดอีหลีปวดเข้าจนฮอดกระดูกอะพี่น้อง ปวดแห้งอีหลีปวดคักปวดแน่ปวดอีหลีอีหลอค่ะ มันปวดเข้าไปข้างในเส้นเลยเด้อค่ะพี่น้องข้างในเส้นข้างในกระดูกปวดตุบๆเลยค่ะพี่น้อง บัดนี้กินข้าวก็บ่ลง สามีก็ต้มมาม่ามาให้กินก็ซดได้แต่น้ำมาม่าแล้วกินยาอีก2 เม็ดจ้ะกินคืออุ้มนับเวลากินกินพาราทุก4 ชั่วโมงเพราะว่าเฮามีอาการ รุนแรงอาการมันบ่ค่อยดีอะพี่น้องมันปวดนำเนื้อนำร่างกายหมอบอกเลยว่าห้ามกินไอบูโปรเฟนนูโรเฟนยาทุกชนิดห้ามได้แค่พาราให้กินได้แค่พารา2 เม็ด นับชั่วโมงกินเอาทุก4 ชั่วโมงหรือ6 ชั่วโมงก็ได้ถ้าผู้ใดบ่รุนแรงเนาะค่ะเนาะถ้าปวดบ่รุนแรงบัดนี้อุ้มก็เลยจักสิเฮ็ดจั่งใดเอาจั่งซี้ไปอาบน้ำอุ้มก็เลยลุกขึ้นไปอาบน้ำอาบน้ำอุ่นค่ะบ่ต้องน้ำร้อนเนาะค่ะเนาะอย่าอาบน้ำเย็นเด็ดขาดเนาะค่ะเนาะมันก็อาจจะเฮ็ดให้ ร่างกายเราปรับตัวบ่ทันหรือจั่งใดตามที่อุ้มฟังเคยฟังมาเนาะค่ะเนาะอุ้มก็ไปอาบน้ำอาบน้ำอุ่นอาบน้ำอุ่นพี่น้องบัดนี้ ยืนตรงฝักบัวน้ำอุ่นนะคะสิไปแช่อ่างก็บ่มีแฮงย่างพี่น้องย่างเข้าห้องน้ำก็ให้สามีพาโจมพาจูงเข้าห้องน้ำเอาค่ะก็เลยยืนอยู่ฝักบัวตรงน้ำอุ่น มีอาการเส้นคลายอาการปวดเนื้อตามตัวตามร่างกายมันคลายขึ้นค่ะพี่น้องมันบ่ได้หายไปเลยแต่มันดีขึ้นมันบ่ปวดมันบ่ปวดเข้าไปถึงข้างในจ้ะมันก็ยังแต่ปวดกล้ามเนื้ออ่อนแรงซื่อบัดนี้พออุ้มก็ ก็เลยกลับเข้ามานอน อาการปวดมันดีขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดไปฉีดโมเดอร์นา มีอาการปวดครั่นเนื้อครั่นตัว ปวดกระดูก ปวดแขน ปวดขา ปวดร่างกาย ให้ไปอาบน้ำอุ่นเด้อค่ะพี่น้อง มันซอยได้ ซอยได้หลายอีหลีค่ะ บาดนี้ พอกลับเข้ามานอนช่วงบ่ายๆก็นอนค่ะ มันก็ลุกบ่ค่อยได้ มันก็ปวด ปวดอยู่ แต่ว่านี้ปวดบ่หลาย บ่รุนแรง อาการไข้ขึ้นค่ะพี่น้อง เป็นไข้ขึ้น เจ็บคอ แต่ว่าบ่ไอ จ้ะ อุ้มก็พยายามจะกินข้าวให้ได้ แต่มันก็กินบ่ได้ มาม่าถ้วยนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ลุกขึ้นมากินอีกสองคำสามคำแล้วกินยานอน ตกแลงมาทุ่ม 2 ทุ่มพี่น้องเอ้ย ชักกระตุกตึกตึกตึกอยู่ อันบ้านเฮาภาษาอีสานเอิ้นว่าสะเดิดไหมพี่น้อง เขาเอิ้นว่าสะเดิดน่ะพี่น้อง ภาษาภาคกลางก็สะดุ้งเนาะ สะดุกตึก ตึกจั่งซี้นะ มันกระตุกอะ มันกระตุกตึกตึกอยู่ร่างกาย เฮาก็บ่รู้ว่าเป็นอิหยัง มัน เอ๊ะ แฟนอุ้มก็เห็นท่าทางจะบ่ดีเนาะค่ะเนาะ ก็เลยว่าโทรหาหมอ บอกแล้ว โอ้ย โทรไปมันก็บ่รับดอก เพราะว่าถ้าเฮาบ่รุนแรงอีหลี เฮาโทรไปแค่เฮาบอกว่าเฮาร่างกายเฮากระตุกซื่อ เขาก็บอกว่าให้อยู่บ้าน นอกจากหมอสั่งไว้อยู่ว่าถ้าเป็นผื่นแดงก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าถ้าเป็นผื่นแดงแล้วมีเป็นตุ่มใสๆขึ้นน่ะ ให้โทรหาหมอ ให้โทรหาหมอทันที ให้โทร ambulance ทันที สองก็คือ ถ้าคลื่นไส้อาเจียนแล้วหายใจบ่ออกเลย หายใจรวยรินบ่แม่นเด้อ คือหายใจบ่ออกเลยจ้ะ อาการหายใจบ่ออกคือจั่งจะตายอะ คือจั่งคนจะจมน้ำตาย ให้โทรหาหมอทันที อันนี้ก็สาเหตุหลักเนาะค่ะเนาะ อันให้โทรหาหมอ อันนี้อุ้มก็บ่ทันถึงขั้นนั้น ก็แค่กระตุกกระตุกซื่อๆ มันจะเป็นอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆ เกือบ 2 ชั่วโมงจ้ะ กระตุกกระตุกกระตุกอยู่ แล้วมันก็ค่อยๆเซาลง หายไป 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 คืนนั้นทั้งคืนอุ้มบ่ได้นอนค่ะพี่น้อง เพราะว่าอาการปวดหัวมันปวดรุนแรงค่ะพี่น้อง ปวด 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 ปวดหัว ปวดหัว ยาไมเกรนก็บ่กล้ากิน กินแต่พารา แล้วก็ดื่มน้ำหลายๆ สำคัญเลยค่ะพี่น้อง ดื่มน้ำหลายๆ หมอสั่งมา หมอบอกมา ให้ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ให้เพียงพอ จ้ะ แล้วคืนนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดี ตื่นเช้ามาอาการก็ดีขึ้นค่ะพี่น้อง ดีขึ้น มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ตามลำดับ อาการปวดแข้งปวดขาหายไป ปวดหัวก็ยังอยู่ คลื่นไส้อาเจียนบ่มี จ้ะ อันนี้อุ้มก็ถือว่าหนักอยู่นะ เพราะว่ามันตอนที่มันปวดเนื้อปวดโตปวดเข้ากระดูกนี่ มันรุนแรงอีหลีค่ะพี่น้อง จ้ะ อันนี้คือพอผ่านมาอุ้มจะมีอาการหนักอยู่สองมื้อ มื้อที่สาม มื้อที่สี่ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ค่อยๆบรรเทาลง บ่ มันก็ค่อยๆหายไป หายไป จนทุกมื้อนี้แข็งแรงดีแล้วจ้า จ้ะ ที่พูดมาทั้งหมดก็เป็นอาการของผลข้างเคียงของโมเดอร์นานะคะเนาะ เขาบอกว่าคนที่ฉีดเข็มแรกบ่เป็นหยัง เข็มสองจะอาการหนัก บางคนก็ฉีดเข็มแรกแล้วเป็น เข็มที่สองบ่เป็น บางคนก็บ่เป็นจักเข็มเลย อันนั้นคือร่างกายแข็งแรงมากๆเลยค่ะเนาะ แล้วอุ้มก็เคยได้ยินมาอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะว่า ถ้าผู้ใดที่ฉีดวัคซีนแล้วร่างกายแพ้ค่ะ หรือว่าเกิดผลข้างเคียงบ่ถึงกับตาย บ่ถึงกับหนักหนาถึงต้องเข้าโรงพยาบาล คืออาการแพ้วัคซีนหรือเกิดผลข้างเคียง คือร่างกายเฮาเนี่ยกำลังต่อสู้กับวัคซีน กำลังสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง เพราะฉะนั้นเฮาบ่ต้องตกใจกับผลข้างเคียงหรืออาการแพ้ของวัคซีนเนาะค่ะเนาะ มันเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเฮาเอง สู้กับวัคซีนเพื่อเอาวัคซีนเข้ามาในร่างกาย แล้วร่างกายเฮาสู้กับวัคซีนเพื่อที่จะรับวัคซีนมาปกป้อง มาสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเฮาเองเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้มีประโยชน์มากๆเลย ถ้าผู้ใดกำลังจะไปฉีดวัคซีนโมเดอร์นาก็ฟังคลิปนี้ไว้เป็นวิทยาทานเป็นไกด์ก็ได้เนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดมีอาการแบบอุ้มก็ให้ทำแบบอุ้มนั่นแหละค่ะ <laughs> เนาะค่ะเนาะ แล้วมันก็จะดีขึ้นเองเนาะค่ะ บ่ต้องวิตกกังวล บ่ต้องเครียดเนาะค่ะเนาะ จั่งใดอุ้มก็ขอให้พี่น้องชาวไทยเมืองไทยได้รับวัคซีนไวๆ ขอให้ได้รับทุกคน ขอให้ทุกคนปลอดภัย อุ้มเบิ่งข่าวซุมื้อ อุ้มก็ฮ้องไห้ซุมื้อซุมื้อ เบิ่งของเส้นด้าย เบิ่งของมูลนิธิหลายๆ มูลนิธิ เบิ่งแล้วก็นั่งฮ้องไห้ เบิ่งแล้วก็นั่งน้ำตาไหล เห็นคนตายข้างถนนมันก็หดหู่ใจเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มื้อวานมื้อก่อนก็เบิ่งการประท้วงเรื่องวัคซีนอีก อุ้มก็มันสลดใจพี่น้อง อดน้ำตาไหลบ่ได้ ถึงเฮาจะอยู่เมืองนอก เฮาสุขสบาย เฮาก็ยังคิดฮอด เฮาก็ยังห่วงพี่น้องเฮาอยู่เมืองไทย พี่น้องชาวไทยของเฮาทุกคนเนาะค่ะเนาะ จั่งใดอุ้มก็ขอให้พี่น้องรอดปลอดภัยจากโควิดครั้งนี้ สู้ๆไปนำกันเนาะ เราจะต้องรอดไปด้วยกัน ขอให้ได้รับวัคซีนไวๆ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง สู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะ อุ้มขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนจะอยู่ดีมีแฮง อยู่รอดปลอดภัยกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ